เย่อันนี้วันเกิดของเราเอง สตาร์ทด้วยการกินสุกี้ อันนี้คือจูจี้นี่พลอยอันนี้แนน พร้อม พร้อมอะไร
เต้าหู้ชีส
เย่อันนี้เฟิร์สค่ะ และอันนั้นเพื่อนเฟิร์สค่ะ เฟิร์สแตงโม
ฮัลโหล
เอ้เก่งมาก เราจะเริ่มทานกันเลยจ้า อันนี้คือชาบูอะไร
ชาวล็อก
ไม่มันคือชาบูน้ำดำเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ค่ะ
ทุกคน say hi
hi
เฟิร์สบังกล้องชาบูค่ะ
เย้
สงสารพี่เฟิร์ส
หวานร้ายนะ
อ่าเราให้เห็นหวานเต็ม
พี่เฟิร์สโชคดีแล้วที่เป็นกัน
กุ้งไหม
หูชีสอะแม่งมีแต่เต้าหู้ชีส
วันหลังไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องซื้อแล้วมั้งผักเผือกอะ
ชาบูก็ไม่ต้องเต้าหู้ชีส
ชีสกับหมูพอชีสกับหมูแล้วกุ้ง
มีแค่น้ำ
ล่าสุดนะคะ เราทำการเปิดโหวต Bad Bad Days Reward สองพันยี่สิบ ดูความจริงจังของเพื่อนๆเราใครจริงจังไม่มีเลย แม้แต่คนเดียว แม้แต่คนเดียวนะคะ ปิดโหวตเพลาห้าทุ่มนี้จ้า
จริงจังไหมไม่เงยหน้าเลย ไม่มีใครไม่จริงจัง ไม่จริงจัง ไม่จริงจังเลย มันจะมีรูปแข่งกันอยู่กดแต่ไลค์รูปเขานะอย่าไลค์รูปคนอื่น
โอ้โห
พี่หวานอย่าลืมกดไลค์ให้หวาน น่ารักมากสี่ได้สี่ร้อยสี่ร้อยไม่ยอม
อันนี้คือ progress ของงานวันเกิดของเราทุกคนต้องถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรูปไว้ว่าได้รูปอะไรไปบ้างเว้ยแล้วก็แล้วก็แล้วก็เนี่ยมันสามารถกดถ่ายทันทีตอนนี้ถ่ายได้ด้วยเออแต่ว่านั่นแหละมันกดไม่ได้ เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่ามันรีโมทอยู่ แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็นั่นแหละดูรูปกันได้นะคะในแฮชแท็กในแฮชแท็ก
วิดีโอเหรอ
ในแฮชแท็กตึ๊ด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 
เอช บี ดี
อะไรไม่รู้จำไม่ได้ ได้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยตามไปดูกันในคลิป
กิจกรรมต่อไป
กิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมจับฉลากวอแหวนเย้เริ่มกันที่แตงโมเลยจ้า
มาค่ะ
เมื่อกี้
แอปที่เราใช้วันนี้ก็คือแอปชื่อ Lucky Wheel
นี่กดเลย
กด
ติ้ง
ตึงตึง
สตาร์ทนะ
สตาร์ทเลย
คนที่ได้ของรางวัลแตงโมคือ
อ้าวต้องแตงโมได้ของใครหรือว่าใคร
หวาน
แตงโมได้ของหวาน
รางวัล
แตงโมได้ของหวาน
เดี๋ยวค่อยอย่าเพิ่ง
อ๋อได้
เดี๋ยวจำไว้ก่อนนะ
จำไว้
จำไว้จำไว้
หรือว่ากดไปถ้าซ้ำก็
กดซ้ำก็ซ้ำค่อยเปลี่ยน
อ่าต่อไปหวาน
หวานหวานได้ของใคร
หวาน
ไปจ้า
อุ้ยมีโฆษณา
อุ้ยโฆษณาด้วย
เพราะว่าแอปฟรีไง
โฆษณา
ไม่เหมาะกับการเล่นจับมากกว่าห้าคนเพราะจะต้องโฆษณาหลายรอบ
บินเลยครับ
ไปจ้า
แทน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 
แทนแทนแทน
จูจี
เย้
คือหวานได้ของจี้ตาจี้กด
ตาจี้กด
งงอ่ะอ๋อใช่ถูกต้อง
ใช่ใช่ได้ของใคร
ใช่ จี้กด
กด
อ่ากดไหนอ่ะ
กดเลย replay
หนึ่งสองสาม
กด
จี้ได้ของอ่ะเห็นหน้าจี้
พอแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อไป
เดี๋ยวเราดูตอนที่ได้ของขวัญแล้วกัน
อืม
เอาเอาใหม่เหรอ
อืมแน่อันนี้ของ
แล้วเพื่อนก็เหลือกันสองคนแล้วเพื่อนก็กดอยู่แหละ
ก็อยากเล่นนะ
อยากได้
เออ
เย้
คืออะไร
ที่ต้องการไปคอ
นี่นะคะ เพื่อนที่เขาห่อของขวัญมาค่ะ
โจโจทย์นะวอลแหวนนะ
ส่วน อ่าวอลแหวน
หนึ่งร้อยบาทไม่จริงจังมาก
โอเค โอเค ไม่จริงจัง ไม่จริงจังขอขอ
ขอด้วย
เหมือนกัน
เริ่มเลยไหม
อ่ะ
เริ่มที่
เริ่มที่แตงโมแตงโมให้
ได้ไปอ่ะเพื่อนต้องทายว่าวอลแหวนอ่ะ คือคำว่าอะไร
โอ้โห ของเราก็ง่ายเหมือนกันอ่ะ อ่ะอ่ะทายทายทาย
อะไรวะ
อะไรวะ
คืออะไรยังไม่รู้
คืออะไรอ่ะแม่
อะไรอ่ะ
ซูม
แท่งไฟเหรอ
ไม่เฉลยด้วยนะ
เดี๋ยวก่อน
เทียนเหรอ
อ๋อเขาวงกตเฮ้ย มีวอลแหวนอยู่ตรงกลางอย่างนี้ได้เหรอหวาน
อ้าวนี่คือเขาวงกตยังไงอ่ะแม่
วงกตมันไม่เขาวงกต
นึกออกนึกออกต้องแก้จนแบบไม่เอาอีกฝั่งนึง
อ๋อ เอ้ยน่ารักเอาไปให้รัสา
ใช่ใช่
เอาเอาไปให้หลาน
กดอย่างนี้แล้วสายจะทุบจนกว่าจะแตกเอาผลออกมา
โอเค อ่ะต่อไป
ยังไงบ้าง
ต่อไปต่อ
โอเค เอออ่ะของเรามันง่าย ๆ ของหวานได้จากจี้นะคะ
ของจี้
หวานอะไรของจี้นะคะหนึ่งสองสาม
วาส
วาสลีน
ตรงตัวค่ะ
วอแหวนน้ำหน้าค่ะ
ใช้ด้วย
เย้
หนึ่งร้อยบาทก็ซื้ออันนี้ได้เหรอนะ
ใช่
ต่อไปเป็นหวานให้จี้
ไม่ใช่
ไม่แตงโมให้จี้
อ่ะแตงโมแตงโม
ใช่ใช่
เอามา
หนึ่งสองสามปริ้ง
วัสลีนได้
วิก
วิกเหรอ
ดีมากตอนแรกก็คิดว่าวัสลีนจะแบบทาปาก
คือแบบ
ดีกว่า
คือตอนแรกมองแหวนปุ๊บคิดว่าคำแรกเลยวิกวาโปลับแล้วก็ต้องซื้ออันนี้แหละ
อีก
มันเหมาะกับสถานการณ์พีเอ็ม
เอานะเพื่อนที่ห่อกันสองคนพลอยและแนนคือได้เป็นของกันละกันเอาแลกกันเลยค่ะ แกะเลยค่ะ
แกะจริงจัง
แกะเลยค่ะ
ได้ไหม
แก้วน้ำว่ะแล้วก็คนสุดท้าย
วอแหวนอย่างนี้ได้เหรอตอนแรก
ได้ได้ก็บอกว่าผสมหน้าก็หลัง
หวานโกงอะ
กูไม่โกง
หวานกลัวยากเกิน
เพื่อนอ่านไม่ได้เองอ่ะ เพื่อนได้แก้วเอาเร็วเร็วอะไร
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอะวงเวียน
ว่าแล้วมันต้องเป็นคนซื้อวงเวียน
เฮ้ยอันนี้ได้
อันนี้ได้ ได้
อันนี้แล้ว อันนี้
เย้
อันนี้ชนะ
เออนี่วาซาบิชนะ
ได้อะไรชนะเราได้อะไร
ไม่ได้อะไรได้ความตลกเพื่อนคิดว่าของรางวัลของใคร เพื่อนเพื่อนคิดว่ารางวัลของใคร ไอ้นี่ที่สุดวัสลีนของวงกดอะไรนะ
วิก
วิกวาโปลับ
วงเวียน
วาซาบิกับวงเวียน หรือแก้วน้ำเปิดโหวตกันเข้ามานะคะ
มีของขวัญวันเกิดด้วย
และนี่คือของขวัญวันเกิดของข้าพเจ้าเอง
คือไม่ได้ plan ว่าหวานจะไปลาออกนะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดลาออกจะได้ใช้เลยแหละ
ผ้าพันคอ
เป็นผ้าคลุมในออฟฟิศเวลาเผื่อหนาว
เอ้ยขอบคุณ thank you
และสีน่ารักด้วยไปคลุมไว้ที่เก้าอี้ได้ถ้าหวานมีโต๊ะประจำตำแหน่งนะแล้วก็หวานก็ไปคลุม
เฮ้ย มันไอ้นี่ได้นะเพื่อน iPhone สิบสอง มันไอ้นี่ได้
ไหนหวานลองคลุมสิ
มันเป็นแบบลืมเออ ลืมอ่ะหมดซูมกันอยู่นั่นอ่ะ
ตอนแรกจะเลือกเป็นแบบว่าผ้าผ้าพันคอหวานก็ไม่น่าชอบสีไม่น่าชอบหวาน
ใช่เราชอบผ้าแบบนี้
คุมเลยคุมเลย
เนี่ยไปคลุมไว้ที่โต๊ะทำงานไว้นะถ้ามีโต๊ะประจำตำแหน่งแล้วก็
เย้
เนี่ยเวลาทำงานหนาวๆก็คลุมซะ
โอ้โหนะเนี่ย
น่ารักขอบคุณ thank you
ชอบใช่ไหมหวานชอบใช่ไหม
อย่าร้องไห้
จะลาออกแล้วด้วย
ไม่ได้เดี๋ยว makeup
พอดีเลย
น่ารัก
ที่รอกระดกที่รอกระดกไปเลยไปเลย
อันนี้ก็ประสบการณ์หลังจากที่เพื่อนได้ดู Fall Guys ของพี่เอ็ดฮักร็อกเกอร์และน้องโปเต้มาแล้วล้านรอบ
เราจะทำได้ไหม
จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือไม่
ที่เหลืออีกตั้งสามสิบที่มันต้องของเรา
เฮ้ย
ไม่ได้ถ่ายตอนจัดไว้แต่ว่านี่คือ after party ของเรา
เราก็ต้องมาเก็บบ้านให้เพื่อนนะคะ
อันนี้น้องฟอยต่างๆ และลูกโป่งต่างๆ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างล่าง description นะคะ งบประมาณถูกมากในวันนี้
ก็คือนอกจากจะรับหน้าที่จัดแล้วนะคะ เราเรารับหน้าที่มาเก็บด้วย
อ่ะถุงขยะ
เอาถุงขยะด้วย
จ้า
นี่เรามาทำอะไรกันเนี่ย
เออลำบากหาท
งบประมาณสามงบประมาณสามร้อยกำลังกายที่ใช้ไปอ่ะเกินพันแล้ว
ำถ้าใครไม่มีแม่บ้านมาคอยเก็บก็
อย่าทำ
นะคะ ไม่ต้องจัดหรอกปาร์ติ้งปาร์ตี้
กินสุกี้ก็พอ กินข้าวนอกบ้านก็พอ
อันนี้มันต้องปรุงแน่เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ ชัวร์
ไม่กล้า
ทำไมอ่ะ
เราต้อง
เดี๋ยวปรุงให้เอามา
หรือว่าเราต้องตัดแบบเหมือนเราต้องจับแบบนั้นเราตัดอ่ะ
ให้ลมมันค่อยๆฟีดค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
คือจี้ว่าถ้าเราไม่ได้แบบเหมือนเหมือนถ้าเรายืดออกมาแล้วเราจับแบบเนี้ย มันจะตัดได้อะ
และอันนี้คือ how to การตัดลูกโป่งที่เราเพิ่งคิดกันเมื่อกี้
ว่ามันจะสำเร็จไหมให้มันไม่ปุ้ง
ถ้าอย่างนี้น่าจะปุ้งวะ
ไม่ แล้วเราก็ค่อยๆปล่อย
เฮ้ยฉลาดว่ะ
นี่ งอแต่หวานต้องปิดลมไม่ให้ เออ แล้วเดี๋ยวหวานก็ค่อยปล่อย
เฮ้ยฉลาดว่ะ
เย้
เก่งมาก เลยว่าเป่ามาจากคนละคนคือวิธีการแบบไอ้นี่มันแบบคนละแบบ
วิธีการมัดเหรอ
วิธีการมัดเออแล้วความตึงของอะไรอะ
อ๋อไม่ แต่ว่าความตึงก็แล้วแต่มือเลยแบบความหนักเบาตอนสูบเฮ้ยจริงๆลูกโป่งเยอะมากนะทุกคน
มีหนึ่งร้อย
เออ
หนึ่งร้อยลูกโดยประมาณ
เราแบบ ใช้กำลัง
ด้วยตัวเอง ร้านที่ซื้อมาเขาแถมที่เป่ามาทำไมอ่ะ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่เพราะว่าไอ้นี่ไง
เร็วไปเหรอ
เออไม่ไม่ไม่ได้ค่อยๆปล่อยนี่นี่นี่มันแกล้งหวาน
น้อง
เออยากกว่าตอนเป่าคือยากคือยากตอนนี้แหละเสียงมันจะเสียงมันอะไรมี
ได้วางไว้ก่อนแต่ว่าหวานดึงเราจะตัดให้หวานช่วงที่หวานดึงเราจะได้มาจัดการ
เออจัดการเวลาอย่างนี้
เราต้อง
multitasking
ใช่
บอกเขาไปแล้วด้วยว่า multitasking เก่ง หวานขอโทษ
เอาสีอื่นก่อนมา
ทำไมสีเนี้ยมันมีปัญหา
เอาสีอื่น
ทุกครั้งเลยอะ สีขาวมันมีปัญหาทุกคน เราหลีกเลี่ยงมัน
ต้องเตะ
ไปค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ยังยัง
คอยเตะลูกโป่งเข้ามาให้หวานหน้าที่อ่ะ
ขนาดนี้อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะ เป็นสีขาวอีกแล้ว
ใช่ก็เลยบอกว่าอย่า
ขาวมันจะแตก
มันค่ะคุณลุงกำลังตักผ้าอยู่อ่ะเหรอเขาต้องได้ยินแน่เลย
หนูพยายามแล้วแต่สีขาวมันแตกทุกรอบเลย
ต้องพยายามมากกว่านี้อีก แต่เรากลัวนะเราไม่กล้า
พยายามแล้ว อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่แน่ว่ะ
พลอยมีอีกไหม หรือว่าเราต้องเจาะให้มันเล็กขึ้นหวาน เราต้อง
เล็กกว่านั้นเหรอ
เออเอาเอาแบบ
เอาเนี่ยไปก่อน
เนี่ยลองลองลองแบบ ถ้าสมมติเอาปากมาไว้ที่นี่อ่ะเหมือน
แตกชัวร์สองลูกนะ
ลูกโป่งอีก
แตกชัวร์แต่แบบไม่รู้ทำยังไงอะ
เดี๋ยว
สีขาวคือลูกที่มีความเสี่ยงสูงสุดที่จะแตก
ลูก
แม้ว่าจะปล่อยลูก
สูงที่สุดจริง ๆ อันนี้คือแบบมองไม่
ลูกเนี้ยสูงมากก็จะแตกงั้นเราจะทำสีอื่นก่อนเราก็จะเก็บ
เอา อันนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้
อยู่เฉยๆสองคนพอ หน้าที่นี้สองคนพอ เดี๋ยวเรา
ไม่อันนี้ไปพับ
เราทำไม่ได้
เอาให้มันเป็นสิ่งสวยงามให้ได้
เอาไป
เพราะว่าหวานจะเอากลับบ้าน
เอาเป็นผู้มาติด
ใช่
มันมันจะมันจะมีสันอยู่ในกระเป๋าสีเหลืองแต่เดี๋ยวหยิบเอ้ยใส่ได้เลยว่ะ
สัน
นิดเดียว
เอาเอาแบบนี้ เอาแบบ หวานต้องมาจับตรงนี้อีกรอบ ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเออสันแค่ตรงนี้พอ
สันอยู่ในไหนนะสันอยู่ในกระเป๋าสีเหลืองแต่เดี๋ยวหยิบให้ เฮ้ยประสบความสำเร็จแล้ว แต่ห้ามปล่อยเร็วเลยอะ
อืม
เป็นลูกแรกของสีขาวที่ไม่แตก
เครียด
บอกเลย
มันเครียดมาก
อี ลูกนี้เนี่ย
โอ๊ย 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 ไม่มันต้องมาตรงนี้เลย
มาทำสองชั้นเลย ปล่อยเร็วก็ไม่ได้นะแตก เย้เรากำจัดลูกโป่ง
อันนี้เป็นกาวนะคะ กาวเป็นจุดแบบนี้
กาวเป็น
อยากให้เห็น
จุดเป็นกาวเฉพาะ
ไม่เคยเห็นเหมือนเหมือนที่แปะสิวอะ
หน้าตามันจะเหมือนที่แปะสิว
เห็นดูสิ
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ร้านลูกโป่งแถมมาให้
เมื่อวานเนาะ
เออเราถ่ายเราควรจะทำตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าลืมถ่ายนะ ถ่ายเป็นเบื้องหลังตอนแบบเก็บงาน ทุกคนจะได้รู้ว่าปาร์ตี้ที่มันสวยงามเนี่ย มันไม่ได้สวยงามที่ทุกคนคิดเว้ย พลอยสู้
สู้มากเลยค่ะ
แง่หยิบสันได้ก่อนอ่ะที่เราจัดการแล้วอะไรประมาณนี้อ่ะพลอย เข้าใจเปล่า ลูกแต่กี่ลูก ไม่รู้ตื่นไหม ไม่ตื่นเหรอ เก่งมาก เดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์บ้านและนี่คือแม่บ้านของเรา เก่งมาก
แต่ใช้นั้นก็ได้มันคือเดียวกันนั่นแหละ
เออ
นี่ก็ไม่เคยใช้
อ้าวเหรอ งั้นไม่เปลี่ยนนะ
ไปเรียกเฟิร์สมาไหม
ที่ vlog ของแบบวันหลัง after party เพื่อนจะทำกับข้าวให้กิน
เพิ่งใช้เมื่อวาน
พลอยจะทำอะไรให้หวานกิน
หวานล้างเหรอ
วันนี้ก็คือมีเมนูเฟรนช์ฟรายขนมปังปิ้ง แล้วก็ไข่ต้มค่ะ
เก่งมาก
ไฟหวาน
ทำเองหมดเลยเหรอหยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว อันนี้เฟรนช์ฟรายฮะหยิบมาให้เราค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแค่โยนใส่หม้อ
อะไรนะ
อืม
เอาหมดทั้งถุงเลยปะ
ไม่รู้หมดเปล่าอันนี้ละครึ่งจ้ะ ดึงไหวแน่ เก็บไกลไหมเอาได้แล้วครึ่งเดียวก่อนครึ่งเดียวก่อน อ่ะ multitask ตอนนี้เพื่อนกำลังจะต้มไข่ให้ด้วย แล้วกำลังจะ
กริลขนม
กิวขนมปังด้วยไปเท่าไหร่เราไม่รู้อะ
ประมาณนี้ไหม
มันแบบเย็นมากเลยอะที่ลองไปดูกล้องอันนี้คือเสี่ยวหมีรุ่นไหนไม่รู้แต่ว่าอันนี้ความร้อนใช่ปะลองปรับแบบร้อนน้อยก่อนให้มันละลายก่อนแล้วลองแบบสิบนาทีแล้วค่อยดูก่อนโอเครอพักนะคะอ่ะ multitask ของเพื่อนต่อไปทำอะไรคะปิ้งขนมปังปิ้งขนมปังค่ะเดี๋ยวต้องขอเก็บนี้ก่อนจะได้ไม่ติดอ่ะนี่ค่ะ เอาสู้สู้ แม่บ้านมือใหม่นะคะแต่งงานได้เลยพร้อมออกเรือน
เบอร์หนึ่งค่ะ พร้อมออกเรือแล้วค่ะ น้องแตงโมค่ะ
อันนี้นี่พร้อมสุด
พร้อมสุดค่ะ
ทิ้งเลยจ้า
อ่าพร้อมออกเรือนค่ะ
ทิ้งไหมดู
แม่บ้านมือหนึ่งคนที่สองเพื่อน พร้อมแต่งแล้วนะคะ เพื่อนทำอะไรวะเนี่ย ก็คือนอกจากจะมาช่วยบ้านเพื่อนแล้วเนี่ย เราทำการทิ้งของให้เพื่อนด้วย
อันนี้ทิ้งแตงโมเก่าแล้ว
อะไรวะ
อ้าวแตงโมเราเจอนมข้น
อ่าวางวางวาง
หมดอายุไหมก่อน
น่ากลัวมาก
หมดปีสองหนึ่ง
เออ กินได้ อันนี้ไงนมข้น
ต้นปี
เรามีแล้ว
นี่มัน daily vlog อะไรวะเนี่ย
สู้สู้สู้ไป
มื้อเช้าจากเพื่อนเราเอง สิ่งนี้คืออะไรแตงโม
อ่ามีโปรตีนท็อปปิ้ง
เออ และอันนี้คือข้าวเช้าทั้งหมด เก่งมาก